แมว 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 พาพี่รักมาสอบ มาเจอเจ้าแมว แมว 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 เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง หิวบ่ แมว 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 เล่นกับมันไหม แมว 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 แมวสีสวยมาก แมว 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 สงสัยหิวเนี่ย หาของกินแล้วเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรให้กินซะด้วย อุ๊ย ขาก็มีสองสี สีดำก็มีขา ขาข้างหนึ่งสีเหลืองๆ ขาวๆ ข้างหนึ่งหลักขาลายๆ สงสัยหาหนูกินมั้ง แมว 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 หน้าดำหน้าลาย สีสันสวยงามนะลูก แมว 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 ยังลูก ยังไม่ถึงเวลาเข้าห้อง แมว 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 ฮะ ฮะ มองอะไร มองดีๆ ก็เหมือนเสือเหมือนกันนะ หูตั้งเลย ฟังเสียงอย่างดีเลย หูนี่เก็บเสียงได้ วึกงัก หูมันจะพลิกไปพลิกมา เห็นไหม มันจับเสียง แมว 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 ไปไหนลูก ไปไหน